สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลดเนื้อผมในการซอยรากไทรนะครับ ลูกค้าขอแบบความยาวเท่าเดิมนะครับ แต่ขอลดเนื้อผมให้มันดูบางลงนิดหนึ่ง จะไว้แบบเท่าเดิมแบบธรรมชาติเลยนะครับ เราไม่ต้องตัดอะไรมากมายนะครับ แค่ซอยนะครับนี่ครับ การซอยลดเนื้อผมต้องแบ่งผมสามชั้นแบบนี้นะครับ เอาชั้นล่างก่อนนะครับนี่ครับ ซอยแบบนี้เลยครับ สไลด์ลง สี่สิบห้า องศานะครับ ต้องเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้หัวมันดูทุยนะฮะ ไถไอ้ซอยแบบนี้มันจะ จะทำให้หัวดูทุยนะครับ นี่ครับบางแล้วครับ นี่ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองนะครับ ปล่อยลงมา เฉียง สี่สิบห้า องศาครับเหมือนเดิมครับ เพื่อให้หัวทุยนะฮะ เนี่ยตรงไหนหนาก็สไลด์เลยนะครับ ความยาวเท่าเดิมนะครับ ห้ามไปตัดออกนะครับ เพราะลูกค้าสั่งให้ดูแบบธรรมชาตินะฮะ ความยาวเท่าเดิม นี่ครับ บางลงเลยนะครับนี่ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อจะเป็น เผื่อจะเป็นเทคนิคดีๆนะครับ ให้กับช่างรุ่นใหม่นะครับ โอเคครับ ชั้นบนครับ สไลด์ สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมครับ นะครับ เวลานี่ครับ พอเรา ขยำขยำรวมกันมันก็หัวมันก็จะทุยนะครับ นี่แบบ รากไทรธรรมชาตินะครับ นี่ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ